เอา
เวลามันออกก็บ่มา
โอ้หลานก็มัวแต่ไปทางอื่นอยู่ไปหลายหม่อง
นี่แหละเว้ย
บ่ได้มาหลายงวดแล้วหลายเดือนแล้ว
มันออกมาสามงวดแล้ว
ออกติดต่อกันสามงวดแล้ว
เออ
แหม่มเสียดายเด้บัดนี้คือบ่ได้มาเนาะ
เจ็ดหกเลยกงๆเลย
เจ็ดหกตั้งแต่งวดเจ็ดหกพุ่นติ
หกเจ็ดน่ะ
โอ้หกเจ็ด
กงๆเลย
อันนี้หกเจ็ดนี่งวดแต่ก่อนพุ่นเนาะ
เออ
บัดนี้งวดงวดหลังหกเจ็ดนี่มันเข้าตัวใด
เจ็ดแปดสอง
เข้าแปดสอง
เออ
บัดนี้งวดบ่หันเด้บัดนี้
สี่ สี่สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดเข้าเจ็ดแปด สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับ เราเดินทางมาที่บ้านพ่อเหลา นี่นะครับ เลขสูตรแขกอินเดียนะครับที่พ่อเหลาได้มาตั้งแต่สมัยเราทำงานที่ กทมกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้พ่อเหลาก็กลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะ น่าจะอยู่บ้านอยู่ครับเห็นเปิดประตูบ้านอยู่ เดี๋ยวเอิ้นเอิ้นเราเบิ่งก่อน พ่อเหลา พ่อเหลา เอ้า คือเปิดโทรทัศน์ไว้ให้ไผเบิ่งเลย อ้าวมาแล้วครับ เดี๋ยวใส่เสื้อดิ <laughs> มามาท่านพี่ครับ
ฮะ
ผมบอกเข้าไปในบ้านดอกสิถ่ายอยู่พี่
เวลามัน
ในบ้านมันมืด
เวลามันออกบ่มา
เออเอา
เวลามันออกก็บ่มา
โอ้หลานก็มัวแต่ไปทางอื่นอยู่ไปหลายหม่อง
นี่แหละเว้ย
บ่ได้มาหลายงวดแล้วหลายเดือนแล้ว
มันออกมาสามงวดแล้ว
ออกติดต่อกันสามงวดแล้ว
เออ
แหม่มเสียดายเด้บัดนี้คือบ่ได้มาเนาะเอาพ่อเราสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อเราครับ
ไอ้เจ็ดหกเก้า
ฮะ
เจ็ดหกเลยกงๆเลย
เจ็ดหกตั้งแต่งวดเจ็ดหกพุ่นติ
หกเจ็ดน่ะ
โอ้หกเจ็ด
กงๆเลย
อันนี้หกเจ็ดนี่งวดแต่ก่อนพุ่นเนาะ
เออ
บัดนี้งวดงวดหลังหกเจ็ดนี่มันเข้าตัวใด
เจ็ดแปดสอง
เข้าแปดสอง
เออ
บัดนี้งวดบ่หันเด้บัดนี้
สี่ สี่สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดเข้าเจ็ดแปด
เออ
โอ้เสียดายจังบ่ได้มาตามเนาะ
ไม่ดัง
เดี๋ยวเอากะมาเอาเลขนี่ล่ะบ่ได้มาหาโดนแล้ว
โอ้ ย
บัดยามบ่มา
<laughs> โอ้ยยามมามันสิ
ลอย
มันสิถือบ่ปะเนี่ย
เอา จากแล้วสามงวดติดแล้วเนี่ยงวด
เออ บ่ได้บ่ได้มาเลย
โอ้เสียดายบ่ได้มาถ่ายทำครับ
เห็นบ่
บ่ได้มาไปแต่ทางไกลอยู่
เออไปทางไกลบ่
ไปแต่พุ่น
เออ
ไปสุรินทร์ไปหลักกิโลไปหม้องใดเพิ่นว่าเลขอันดีก็ไปตามให้
พูดน่ะ
เอฟ ซี เนาะ เอาเสียงอาจสิ
เฮ็ดหยัง
มีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านพ่อเรานี่อยู่ติดถนนใหญ่เลย
ออกว่าเนี่ย
อ่าเป็นทางหลักพร้อมรถแล่นไปเอา ให้พ่อใหญ่แล้วเขียนให้เนาะอันอีหยังน่ะห้อยอยู่น้ำต้นนั่นน่ะ
นะ
อีหยังน่ะห้อยอยู่น้ำต้นนั่นน่ะนั่นน่ะเลขสูตรอันนี้ติ
งวดงวดออกเจ็ดแปดเด้อ
โอ้ไล่ติดไว้เลย เจ็ดแปดกล่องยอม
บัดนี้ งวดหน้างวดงวดใหม่นี่
งวดไม่เฮ็ดละติฮะ
ห้าเจ็ดห้าเก้านี่เนี่ย
เฮ็ดนี่เอาเอาเฮ็ดให้ผมไหมไงเอาเฮ็ดเฮ็ดทางพี่นี่นี่นี่ทางพี่เมียนี่มันต้องกระดาษต้องรีไซเคิลเนาะเขานี่เขาใส่ข้างหน้าแล้วเขาเอาข้างหลังว่างๆมาใส่ตัวเนาะนี่เด้อเลขสูตรพ่อเราสูตรแขกอินเดียเราได้มาจากแขกสมัยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพุ่นเคยมาตามเราอยู่งวดงวดแรกนี่เข้าเลยตรงเป๊ะเลยงวดสองก็เข้างวดสามก็เข้าตอนนั้นแต่ว่าหลังจากนั้นมาบ่ได้บ่ได้มาอีกจักเที่ยโดนเหรอโอ้เสียดายเนาะสามงวดติดเหรอตั้งแต่งวดอิหยังก็หกหกเจ็ดติ
เอ้าบ่แม่นเนี่ย เออ
หกเจ็ดแล้วก็มาแปดสองแล้วก็มางวดบังหันเจ็ดแปด เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้ยบัดยามบ่เป็นถูกเพิ่นว่าอีกแล้วเนาะเอาก็บ่ว่ากันมันเฮาบ่มีดวงมาตามบ่ถูกยามบ่ถูกเวลาอ่ะเนี่ย
เอา
เนี่ยเอาจังได๋ล่ะบาดนี้อันบ่แม่นเบิดนี่เด้อพี่น้องเป็นเป็นสูตรของเราเนาะสูตรที่ได้มาจากอ่าแขกเนาะเราบอกว่าได้มาจากแขกที่เคยเฮ็ดงานอยู่นำกันพี่น้องเบิ่งออกเอาไปเฮ็ดเองได้เนาะว่าสูตรนี้เฮ็ดแบบใดเอาละบาดนี้เราสิเขียนจับคู่ให้ตัวใดแหน่จังใดบาดนี้
เอา
โอ้เสียดายเอาจับ
ที่อะไรกัน
จับคู่มันมันมีตัวใดแหน่เอาเอาแบบใดบาดเนี่ยเอาตัวเลขหมู่ใดแหน่แบบแบบเก่าที่เคยเฮ็ดนะครับที่มันเข้าดีตลอดเดี๋ยวเราจับคู่ให้เนาะเดี๋ยวมันตั้งกล้องไว้นี่ดีกว่าสิได้เขียนชื่อพ่อเหลาวันที่พร้อมเดี๋ยวผมจะเขียนเองดอกอืมเก้าหนึ่งออกแล้วเด้
เอาแล้วสิแต่เดี๋ยวมันมีอยู่นี่เดี๋ยว
เต้มันมีติเอาเอาเบิ่งได้จักหาง
เอา
เอาเดี๋ยวเขียนวันที่กับอันนี่ให้เพิ่นก่อนเด้อพ่อเหลาเอาพ่อถือไว้บัดนี้
มา
มันมีตัวใดจังใดเอา
นี่
อันจับคู่นี่มีเจ็ดเก้ากับเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสาม
เออ บัดนี้พี่น้องนี่ซื้อตัวไหนก็ซื้อเอาเองเด้อ
เอาเดี๋ยวเด้อ
ซื้อได้สามสามก็ซื้อได้
อืม
สามเก้าก็ได้
คือหมูขีดนี่คือตัดทิม
บ่บ่เอา
บ่เอาให้เอาจังเจ็ดจังเก้าจังหาสิมาจับคู่เอา
เออมาจับคู่เอา
เอาถ้าพี่น้องบ่มักที่พ่อเราจับให้นี่พ่อเราจับให้มีแค่สี่หางเนาะ
เออ เออ
เจ็ดเก้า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 หนึ่งเก้าสามแค่นั้น
เออ
ถ้าบ่มักในนี้ไปจับเอาเอง
เออเจ็ดเก้า
ตัวที่บ่ได้ขีดเด้อพี่น้องตัวที่บ่ได้ขีดทับ
เออเอาที่ไม่ได้ขีดอ่ะ
อ่า ครับให้ไปจับเอา
มักไหนซื้อเอา
มักมักตัวใดก็จับเอาเองก็ได้แต่ว่าถ้ามักนำพ่อเราก็คือเจ็ดเก้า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 หนึ่งเก้าสามเก้าหนึ่งออกไปแล้วเด้แต่ว่ามันออกอีกก็ได้เด้เนาะ
เออ เออ เออ
เอาเอาเดี๋ยวบัดนี้ถามพ่อกันที่จับมาสี่หางเนี่ย
นะ
มักตัวใดที่สุด
คือคือเคยซื้อมันที่เคยออกมามันก็ออกนี่เลยเจ็ดเก้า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 หนึ่งไป
มักตัวใดที่สุดในในสี่หางนี่วงกลมให้ผมเนี่ยเป็นหยัง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อืม
โอ้เจ็ดเก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เออสี่สี่หางนี่ไปกลับน้ำบ่พ่อ
ฮะ
ไปกลับน้ำบ่
ใส่
นี่แล้วซื้อไปกลับบ่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจังซี่
เออ
แต่ว่าเก้าเก้านี่บ่ได้กลับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสามสามเก้าจังซี่กลับเนาะ
กลับที่แต่แต่จะกลับบ่กลับ
โอ้ <laughs> เอาคือเลขสูตรคือเลขสูตรเนาะเฮ็ดให้ได้ตามนี้
อืม เจ็ดห้าก็ก็งามนี่
อ๋อเจ็ดห้าก็งาม
เออ
แต่พ่อบ่ได้จับให้เนาะ
เนี่ย ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้า
อ๋อ อ๋อหาผู้ใดมักในนี่ก็คือจับเอาในนี่เอาถ้าจับถ้าจับเบิดนี่มันก็หลายเนาะ
สามตัว มันหลายแล้ว
ครับก็เอาตามพ่อจับให้นี่ละเพราะว่าเราบอกว่ามันมักจะออกตามที่เราจับนี่
แต่มันได้ออกดูดูเนี่ย
นะใส่
ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ออกออกประจำเลย
ออกย่างดู อืม
เนี่ย
อ๋อมันมีมันมีจุดที่มันออกอยู่
เออ
เอาสำหรับตัวเลขเดี๋ยวบ้องหันพ่อบอกว่ามักตัวใดก็อู้หมดกัดพี่น้อง
หมดมันมาเนี่ย
หมดงามเดียงซ้ำ
อืม
เดี๋ยวเขียนเขียนให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกันเด้อ
นะ
เขียนให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกันวงกลมนี่ตัวนี้เนาะ
อ่า
เอาวงกลมเจ็ดเก้าโอ้หมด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 จะเฝ้าใจเย็นๆหมดเอาบัดนี้พ่อถือไว้คักๆอีกทีนึงก่อนที่จะล่ำลากันไปเฝ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเฝ้าเบิ่งเฝ้าเบิ่งแคปได้แคปไว้ดูนะครับเลขสูตรพ่อเหลางวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพ่อเราจับให้เจ็ดเก้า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 หนึ่งเก้าสามแค่นั้นนะครับสี่หางพ่อเราบอกว่าไปกลับบนล่างนะครับไปกลับบนล่างตัวเลขนี้อยู่แค่สี่หางนะครับเอาถ้าบ่มักตามที่พ่อจับให้สี่หางก็คือจับจากช่องว่างจังซี่เนาะนี่
อ่า
ห้าเจ็ดเก้าสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งบ่หลายตัวครับอ่ะจับเอาเองน้ำก็ได้เนาะ
เออ
อ่ะ
ถ้าบ่วางน้ำก็ตัดเอง
ครับถ้ามักน้ำเรามักที่สุดก็คือเจ็ดเก้าอย่าลืมนะว่าสามงวดติดแล้วนะครับ อ่ะพอแล้วครับก็เพิ่นที่ว่าจ้องตัวเลขโดนเลขบ่หลายตัวดอกพี่น้องจำได้อยู่ อ่ะให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงก่อน
งวดไหมนี่
อ่ะ นี่ตามนี้นะครับแคปได้แคปไปเบิ่ง
อันนี้บ่เอาแล้ว
สูตรพ่อเรา อ๋ออันนั้นงวดเก่าบ่เอาแล้ว นี่งวดใหม่
งวดไหม
อ่ะเลขจะเข้าบ่เข้าผิดถูกบ่ว่ากันเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับ
<laughs> บ่ว่ากันเด้อ
อ่าบ่ว่ากันเด้ออ่าพอเราเรามีสูตรเราก็มาขอเราเราก็เฮ็ดให้เนาะครับเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเอานะครับอ่ามักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะบ่แม่นว่า อ่ามาเชื่อถือถือแท้ออกแท้บัดยามบ่ถือมาก็สิ ว่าบ่แม่นเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาครับบ่มีไผฮู้ว่าตัวเลขตัวใดมันสิออก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพ่อเราหลายๆครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่า
เอา
ได้แล้วครับตัวเลข
โชคดีเด้อเอา
อ่ะ เอาเราเอาให้พร้อมอ่ะ สิเอาอยู่เดี๋ยวท้ายท้ายจบก่อนบอกกับพี่น้องจักหน่อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็
<laughs> เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่กด สองเทื่อนะครับเด้อแจ้งเตือนทุกครั้งเนาะค่อยสิได้รับชมทุกครั้งเพราะว่า เอฟ ซี บางคนบอกว่าหาคลิปไม่เจอนะครับถ้ากดกระดิ่งไว้บ่มีพลาดนะครับมันจะแจ้งเตือนไปที่เครื่องโทรศัพท์ทันทีนะครับเวลาแอดมินลงคลิปไปก็จะได้เห็นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ ก็
ซื้อตาม
คงจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ซื้อเจ็ดหกหกเจ็ด
สวัสดีครับ